ฮะตีฮะอยากวางไมค์ไปจับเกียร์กิจกรรมสุดดิบอะไรที่ไม่เข้ากับมาดคุณชาย
ก็ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเป็นคนแบบใจเย็นนิ่งๆอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วผมเวลาขับรถอะ ขับแบบเฟี้ยวฟ้าวมากครับ
เหรอชอบขับรถ
เหยียบยังไงเหยียบหนักขนาดไหน
ก็ก็มิดเลยครับผม
โอ้มิดไมค์เลย
มิดไมค์เลย
บอกล่าสุดครับขับรถไปหัวหินไปถ่ายละครครับผมจับงี้ทั้งทางเลยฮะขับเร็วมากจริงๆจนแบบสวยให้ตีตีลงลงลง
ทำไมเราถึงขับเร็วอ่ะ
ไม่รู้เป็นคนแบบ เหมือนชอบชอบความเร็วด้วยมั้งครับผม
ชอบขับรถ
แล้วเร็วด้วยเหรอคะพี่
ใช่เมื่อก่อนเร็วมากแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีลูก เลิกหมดเลยค่ะทุกสิ่งอย่างที่จะเสี่ยงอะไรเงี้ยเลิกหมด
พี่แอฟพี่
กลัวเลย
พี่ขับรถเร็วเหรอ
เคยเหยียบถึงสองร้อยไหมพี่แอฟ
อุ้ยสมัยก่อนได้หมดไม่เคยไม่กลัวเลย เมื่อก่อนไม่กลัวเพราะคิดว่ามันเราไม่เคยเกิดไงแล้วคิดว่ามันไม่มีมันไม่เกิดกับเราหรอกอะไรเงี้ยแต่พอมีลูกกลัวหมดเลยค่ะกลัวมากตอนนี้กลัวป่วยกลัวตายกลัวทุกสิ่งทุกอย่าง
ตอนขับรถเหยียบสองร้อยนะเขาเคยเหยียบสองร้อย
ไม่แต่ลงมาตัดภาพตัดภาพลงมาพอเดินลงมา เดินลงมา
นี่ แล้วแล้วคิดดูสิถ้าสมมติว่ามีคนมาขับรถตัดหน้า คุณพระบาปบุญ
ขับขับเร็วมากนะ
บาปบุญเออ
แล้วพอหมดคำพูดนั้น